恭喜发财，大发财呀喂！红包拿来，红包来呀喂！
วันนี้ก็เป็นวัน ฤกษ์งามยามดีนะครับที่โรงเรียนนานาชาติบลูมเบอรี่ได้จัดงานตรุษจีนนะครับงานตรุษจีนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับงานงานหนึ่งประจำปีที่โรงเรียนเราจัดอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังจะจัดงานสงกรานต์แล้วก็งานคริสต์มาสนะครับเหตุผลที่จัดงานต่างๆเหล่านี้ทุกงานก็เพราะว่าเนื่องจากเราเป็นโรงเรียนนานาชาติเราต้องการให้นักเรียนของเราเนี่ย มีความรู้แล้วก็มี มีได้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 มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ ในในงานต่างๆเหล่านี้นะครับ
นักมีนักเรียนเรียนประมาณกี่คนแล้วครับ
ตอนนี้มีนักเรียนประมาณร้อยกว่าคนแล้วครับที่โรงเรียนนานาชาติบลูมเบอรี่ครับ โรงเรียนนานาชาติบลูมเบอรี่นะครับก็เป็นโรงเรียนนานาชาติในที่ใช้หลักสูตรของประเทศอังกฤษนะครับคุณครูของเราทุกคนเนี่ยนอกจากมีวุฒิการศึกษาในการเป็นครูแล้วเนี่ยก็ยังเป็นชาวเรียกว่าเป็นชาว ที่เป็นมาจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษโดยกำเนิดนะครับอย่างเช่นอังกฤษนะครับ อเมริกาแคนาดาแล้วก็ออสเตรเลียนะครับปัจจุบันคุณครูเรามีประมาณสักยี่สิบห้าคนเนี่ยเป็นอังกฤษสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ชื่อเกรซค่ะ ชื่อชีชีค่ะ
วันนี้เป็นวันตรุษจีนช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนเราทำกิจกรรมอะไรกันในวันนี้ครับผม
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเหรอครับผม โอเคทำอะไรครับ
อยู่บ้านเล่นเปียโนค่ะ
วันเล่นเปียโน โอเควันนี้เรามีเราทำกิจกรรมอะไรบ้างที่โรงเรียนวันนี้
เต้นค่ะ
เต้นเหรอครับผม
เต้นโชว์ทุกคน
我沾光，我沾光来你发财喂。恭喜发财，你发财呀喂！红包拿来好开怀呀喂！你老做的大生意，日夜赚钱大买卖喂。
你发财来我沾光，我沾光来你发财喂。恭喜发财大发财呀喂，红包拿来你拿来呀喂，财源滚滚黄河水，黄河之水天上来喂。你发财来我沾光，我沾光来你发财喂。